นี่ไงมาแล้ว Thunder พี่กำลังไป
โดนโดนโดนเกาะไปนัดหนึ่ง
ในบ้านในบ้านในบ้าน สวยครับ อู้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 บนหลังคาชั้นสอง เก็บเพื่อนมาเลยนะ
เก็บเลยเก็บเลย
เรียบร้อยครับ
ไป
ขอตัวดาวทันเดอร์
ทำไม
Moving. X-ray marked.
เมีย
มีมี
เกาะแตก
ล้มล้มล้ม
สวยครับ พีเชียด ปล่อยมาละ
Requesting close air target.
สวย ข้างบนข้างบน
มีนะ
ข้างบน
เอาแล้วเล็งเล็งเล็งสามสองหนึ่งยิง
เอาหัว หัวแตก
เรานี่ไง
จริงเหรอไม่ร่วงเลยเหรอ
ทำไมมันไกลพี่
พ่นไม่ถึง
ไกลมันไกลไม่รู้อะมันต้องแบบว่าระยะเขาบอกว่ามันเป็นปืนชาร์จบ้านปืนชาร์จบ้าน
อืม มันชาร์จบ้านครับมัน
อืม
ถ้าไกลกว่าชาร์จบ้านนี่ไม่ได้นะไม่ตาย
ก็พี่ดูภาพช้า ไฟทันไม่ถึงอ่ะ
<laughs>
ไฟแม่งย้อยลงอ่ะ
Gas is approaching your position. Move to the safe zone.
อ่า ตรงนี้เป็นป้อมปราการ
ดูสิเพื่อนทีมงานเราจะไปด้วยเปล่าไลท์ซีซี
เฮ้ย บ้านะ นี่มัน Task Force หนึ่งสี่หนึ่งเหรอเนี่ย ไอหน่วยรบใน
นั่นแหละ
Modern Warfare
ไอ้เหี้ยเดี
ไอทีมพวกกัปตันไพรพวกโกสอะไรเนี่ย ของจริงว่า
ไม่เห็นใครเลยอ่ะ
ไม่แน่นอนนะ
เฮ้ยเขาไอ้นั่นด้วยวะ
มืดฮะ
ไม่เห็นเลย
มืด
เขาไอ้นั่นวะ
เอาอะไรพี่
เกิดอะไรขึ้น
เขาควันสีม่วงว่ะ
โอ้โหสายนี้นี่หว่า
เฮ้ย เออ
เล่นในตัวนั้นแน่เลย ตัวผู้หญิงอะ ตัวผู้หญิงเรืองแสงอะ
สะท้อนแสงนะพี่
ใช่ใช่ใช่
เหรอ
สะท้อนสะท้อนแสงตามสภาพ ถ้าโดนแสงแม่งตัวสีขาวเลยน่าใช้มาก
ไม่ไม่ตัวมันเป็นเหมือน Black Cell อะตัวมันอะ
เออ
เป็นธีม Black Cell อะธีมทองทองอะ
เออ
พี่โอ้โหของชอบเลยโมโทรอฟเนี่ย
ยิงอะไรน้อง
เฮ้ยนี่นี่นี่
มีมีคนคนคน
Target marked.
เฮ้ยหลังบ้านทันเดอร์มา
ล้มล้มล้ม
สวยครับ
ป่าได้ไหมป่าได้ไหม
Let's find the whole lot.
ปาดแล้วฮะ
บาดเบย
Marking enemy squad มีไหม
มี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 
อุ้ย
มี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 
งั้นเอาร่วงไงได้เนี่ย
เดี๋ยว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 ปล่อยมันก่อน
อ๋อต้องปล่อยใช่ไหมโอเค
เอองั้นเดี๋ยวมันไม่ spot
อ๋อนี่ไงมาแล้วทันเดอร์พี่กำลังไป
โดนโดนโดนเกาะไปนัดหนึ่ง
ในบ้านในบ้านในบ้านสวยครับอู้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 บนหลังคาชั้นสองเก็บเพื่อนเลยนะ
เก็บเลยเก็บเลย
เรียบร้อยครับ
โอ้อื้อหือร่วงครับ
เฮ้ยมีข้างหลังทันเดอร์เอาเก้านี่หว่า
เราเราเรา
หมดแล้วหมดแล้ว
พยายาม พยายาม spam snipe ไปช่วยอยู่
สุดยอดฮะ
หมดเลยเก็บหมดตี้ครับผม
เก็บมอตตี้อีกแล้วโอ้โหทันเดอร์อีกแล้ว
อันนี้เลยไปสองเอง
บ้านะ
นี่เนี่ยแท็กไลท์ซีซี
เฮ้ย
เพื่อนนะวิ่งใส่วิ่งใส่
Your team made it to the safe zone.
ข้างบนเหรอ
เนี่ย
ข้างบนมีข้างบนอันนั้นอีกตัวหนึ่งวะ
น่าจะมีเพื่อนมาอีกตัวหนึ่ง
มาแล้วครับผม
ตังค์ไม่พอครับ
เอาจากพี่เปล่าสองพันเก้า
ไม่เป็นไรไม่พอแป๊บนึง
ยังไม่มีปืนกลเลยครับ
เราจะคงมั่นใจ ใน
Assault rifle here.
เอ็มโฟร์
ปืนของเราอยู่เมื่อกี้สกาพี่
มั่นใจใน เอ็ม โฟร์
มั่นใจใน เอ็มโฟร์
สกาแบบ เฉไม่รู้เฉไงแล้วเมื่อกี้
Assault rifle here.
พี่เปลี่ยนมาใส่ เอส เอ็ม จี แหละ
โอ้ยยังมั่นใจในสไนผมอยู่
ตัวแท้งไม่อยู่อะตัวแท้ง
ตัวแทงอะตัวแทงงอนเนี่ยของเราอยู่หลังนู่นบอกหลังนะบอกหันไปหาหลังตัวเอง what the fuck เขาบวกข้างหน้า
ของจริงครับผม
อืมบอกหลังไงหลังตัวเองไง
โอเคคิดเวกเตอร์ต้องมาแล้ว
ไม่ได้เลยนะ เดี๋ยวขออนุญาตยิงไอ้ตัวนั้นก่อนอุ้ยอื้อหือไกลเกิน
อยู่ตรงไหนฮะ
ยิงอะไร
กี่เมตรวะเนี่ยสามร้อยโอเค
อ๋อ สามร้อยเหรอ
โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวมันล่อนครับเดี๋ยวมันล่อนไม่ดีไม่ดี
อันตรายกับเรา
ใช่ใช่ใช่ไปพร้อม
ข้างบน
พร้อม moving here
ยิดเค
บนเหรอเพื่อนนั่งช้อปปิ้งอยู่เลยอะ
<laughs> โอเค
ไปรอมันนี่มา
ขอให้ซื้อกล่องอะไรมานะเพื่อน
ซื้อ
โอ้มีกองก่ออยู่ กับกระสุน
โอ้
เอ็ม จี ก็เอากระสุน เอ็ม จี ไหม
เออเอามา แต่อยากได้เกาะอะ
นี่เอาไป
ไม่เจอเกาะเลย เฮ้ย เอ ที วี ข้างล่าง อยู่ไหนล่ะ โอ้ไปนู่นแล้วเหรอ
ไปนู่นละ
โอ้เร็ววิ่งหายเลย <laughs>
โคตรไว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหเกือบได้
มีเก็บได้ด้วย
เกือบได้ เกือบได้เล็ง
จัดไป
เกือบได้เล็ง เนี่ย แล้วโลตัสก็จะบอกว่าขึ้นไประวังนะ ขอแลนด์ไมน์ได้ไหมตรงนี้ เป็นไง
นี่
อืม
ชอบปะทะตลอดเลยคนนี้
สเกลสเกล
เอา ยู เอ วี เปล่า
กดเลยครับ
โอ้โห
โอ้หนึ่งตี้
บนหอดูดาว
บอทปะ
โอ้ทางนู้นก็มี
เฮ้ยบอทหรืออะไรวะ
หอดูดาวทันเดอร์
ไม่ไม่
Moving. X-ray marked.
เมีย
มีมี
เกาะแตก
ล้มล้มล้ม
สวยครับ พีเชียด ปล่อยมาละ
Requesting close air target, sir.
สวย ได้
ยิงไม่โดนเลยว่ะ
ไม่โดนว่ะ พีเชียดมาช้า
ล้มอีกหนึ่ง
หูเลยเครื่องบิน แม่งบินทะลุหอดูดาวได้ไงวะ เหลืออีกตัวนะทันเดอร์
เหลืออีกตัวเหลืออีกตัว
นู่นนู่นนู่นฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ไปไปนู่นเลย มีมี
ข้างบน
มีมีมีคนยิงมันอยู่เมื่อกี้
โอ้หลายตี้เลย
ใช่ มันมีมันมีตี้ที่อยู่ข้างหลังด้วย
เนี่ยเนี่ย
ตี้ตี้ที่มาจากข้างหลังอะ
อุ้ยหืมโอ้โหชุดเดียวร่วง
อยู่ไหนวะทันเดอร์
คานอยู่คานอยู่
มามามาชุบชุบชุบ
เดี๋ยวเดี๋ยวหลัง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 นี้
จำได้ปะ
คุ้มกัน
โอเคชุบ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 
ขึ้นมาละ ขึ้นมาละ แม่งพยายามยิงพี่ว่ะ หลบก่อน
โอ้ยมานี่
โอ้โห สวยว่ะ สวยสวยสวย
ตีมันเมื่อกี้
โอ้โห บ้านะ ยกตีเลยนะ
มันไม่มีกำบังอะ
อืม ใช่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 
ยืนบวกกันตรงโล่ง
เรียบร้อยครับผม ก็เอาไปอยู่ฝั่งนู้น
Get to cover!
ข้ามข้ามไปฝั่งข้ามไปฝั่ง เอาเข้าเข้าไปฝั่งเดิมเข้าไปฝั่งเดิมฝั่งนู้น
โอ้โหเอาเรื่องครับผม
ไปลงไป
ๆสวยสวยสวย
ลงไปเตรียมซื้อผมเลย
ซื้อบ้านเราแล้วกัน
<chuckles> ไปก็ลงบ้านนะ
เอไปบ้านนะ
For redeployment. Be advised, you have teammates outside the safe zone.
ต้องหาตังค์ใหม่อ่ะ
อืม ไม่บ้านเรายังฟาร์มไม่หมด
เอ้ยบ้านอยู่นอกวงอะดิ
ไม่เป็นไรน่าจะปลอดภัย
ไม่ทันบ้านอยู่นอกวงมาแล้ววงอ่ะเออ
เอ้าเหรอ เอ้าวงไหลแล้ว บ้านะ ไปไหนดีวะก้าวขึ้นไปข้างบนไหม
ต้อง ข้างบนอ่ะต้องข้างบนอ่ะถ้าจะซื้อต้องซื้อข้างบนอ่ะซื้อที่เดิมเลย
วัดไปเลยนะ
เออวัดไปเลย
เรียบร้อย
อ่ะเข้ามาได้นี่
วัดเหมือนกัน
เฮ้ย ใครสไน
ข้างตรงตรงบ้านเรายิงขึ้นมา
ทั้ง โอ้ยโอ้ย
เอา
อา
แล้วเพื่อนไม่ไปลงตรงไหนวะน่ะ
บ้านะ
เพื่อนไปเอาโหลดเอา
โหเกาะแตก
เพื่อนไปเอาโหลดเอา
นี่มีเครื่องบินใหญ่ตรงนี้ว่ะ
รวมตังค์ซื้อเพื่อนได้นะ
โอเคก้าว
โอ้โหโล่งเลย
โอ้เอาขอเกาะหน่อยแล้วกันนะ
เอาตังค์ไปเอาตังค์ไปซื้อเพื่อนนะ
เดี๋ยวใส่เกาะเพื่อความชัวร์ก่อน สโมก โอ้โห
เก็บสิ เก็บสิ โอเค
ไปซื้อละ ได้กี่ตัว เอ้า ขาด
ขาด
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
เอ้ย
เอาทันมาแล้วเนี่ย
ของของเรายังอยู่เลย
มันไปไหนกันหมดอะ
โอเค
มันเก็บแต่ตังค์
ไปแล้วอ่ะมันนอกวงอ่ะน่าจะไปแล้ว
น่าจะเก็บแต่ตังค์ เออ นี่ไงขาด
โอเค
ขาด อ๋อ ขาด โอเค
เอามีพีเชียดไว้ โอ้โห
ผมก็ยังได้สกาผมคืนมาอันเดิมเลย
สไนโอเค
พี่ก็ได้สกาอันเดิมของพี่มา
ไม่มีใครใช้วิกตัสพี่เลยเหรอ
<laughs> เขาไม่ใช้กันอีก
อ๋อ เขาไม่ใช้กันนะครับ
เอาไปใช้กัน
เอ้ย ไม่มีใครใช้ไออะไรวะ คิดพี่อะ
แต่กระ แต่กระทรงกระสุนแม่งเอาไปหมดแล้ว
กระสุนพอมีติดตัวอยู่บ้าง
ป้านะ
เอ็ม สิบสาม ดีกว่าวะยิงดีกว่าเยอะเลยอ่ะยู
โอเ
เอ วีมา
เฮ้ยข้างบนอะ
ค
ข้างบนยังไม่มีใครไปเก็บเลย น่าจะทันอยู่มั้ง
ข้างบนบ่
อืม แต่ไม่ทันแล้วมั้ง วงมาแล้วอะ ไป ไปดีกว่า
เดี๋ยวลองขึ้นไปดิ เรามีความโลภ
โอเค พี่มีความโลภผมก็สบายใจ
ซื้อกล้องกรอบไปได้ไหมครับ เอาก้าวปะทะเหรอ
ไม่ไม่ยิงเคาน์เตอร์ของเขา
อ๋อ
ไปยิงเคาน์เตอร์เขาดิเขาบวกกันอยู่ตรงตรงที่ซื้ออันนู้นอ่ะ
ไม่มีอะทันเดอร์
โอเค ไม่ ไม่มีเหรอ มันหายไปแล้วเหรอ?
ไม่มีไม่มีข้างบนฮะ ข้างบนไม่มี
โอเค ไม่เป็นไร เข้าวงแล้ว
โอ้บ้านะ ล่อนลงไปแล้วฮะ
กี้โดนชุดเดียวร่วง ชุดเดียวร่วงเลย ไปที่ซื้ออีกอันอะ ไป
โอเค จัดไป
ใช่เขาบวกกันอยู่ตรงที่ซื้ออีกอันนะเหมือนกัน
มีพี่
อย่าชงช่างนะฮะ
โอ้โหเมื่อกี้ยิงกันไปพวกแพะพวกแพะพวกแพะอะไรไม่โฉงชางเลย
<laughs> เสร็จไป นี่ไง
นี่ไงไม่มีใครโฉงชางทั้งนั้นแหละ
อย่าชงชางครับ
ทำอะไรครับ
Gas is moving in. New safe zone located.
มีคนซื้อมีคนซื้อ
โอเค
Moving here.
เอาเลยปะ
Enemy dropping into the A O.
นี่ไง บนหัวเรา
ไปเอาฮอ
Transport helo down.
โอ้โหเข้าไปในบ้านแล้ว
ไม่ฮอนะมันต้องเติมน้ำมันก่อน
เพื่อนเข้าไปชาร์จแล้วนะ
มอต้าครับผม
ขวามาขวาเข้า
อะไรของมันวะเนี่ย
ไม่
เพื่อนมันมาขวา
พี่อยู่ขวา
ผมอยู่ซ้าย
เพื่อนมันมาขวาจากตรงที่เป็นมงกุฎนะ
ไอ้ตรงนี้มีศพตรงนี้มีศพ
โอ้
Gas is moving.
บ้านะ
ไปไปวงวงวง
เกาะครับ perk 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 โอเคโห perk หมอยา
เพิกหมอยาเหมือนกัน
ยู เอ วี
Head to the safe zone now.
ไปแล้ว ไม่สนแล้ว ไปแล้ว
ไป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 
ไปเหมือนกันฮะโอ้โหเออนี่ตรงนี้มีศพอุ๊ยอุ๊ยหน้ากาก
ไปไปร่อนร่อนตรงนี้ได้ร่อนตรงนี้ได้
มามามา
ไม่ยังมอต้าอะไรกันอยู่เลย
เขาไม่สน no สน no care เลยทีมนี้
no สน no care เหมือนกันไปครับ
ไปฮะ <laughs> เลาะอย่างเดียว อุ้ยสะพานข้างล่างมีบวกมาทัน
ผู้สาวขาเลาะไป
เดี๋ยวเข้าเข้าวงก่อนเข้าวงก่อนตรงนู้นเลยอุ้ยตัวยิง
โห มาจากข้างบน thunderz มาหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน
เฮ้ยเรามาเยอะมันเลือกไม่ถูกหรอกมันจะยิงใครอ่ะ
เออเอานั่นไงเขามันเลือกเพื่อน
เพื่อนแม่งล่วงไปแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหืม
โห เดือดว่ะ
เลือกไอ้เชี่ยอะไรวะน่ะ
อุ้ย
พี่ก๊อฟอืมตามมาเพียบเลยว่ะ
ใช่ ไปก่อน
รวมตังกันซื้อได้ปะรวมตังกันซื้อได้อยู่นะ
<laughs> ซื้ออะไร อ๋อ โอเค
ซื้อเพื่อนเนี่ย
พอไหม
อุ้ยมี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 
โอ้โห บ้าน่ะ สองทาง
หายแล้ว
โอ้โห มันมีตี้หนึ่งอะ
ล้มหนึ่งเดินมาเดินมาเดินมา
มาแล้ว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 
โอ้โห มีตี้หนึ่งเฝ้าที่ซื้อเลย เมื่อกี้
ไปไปไปเข้าเข้าวงก่อนเข้าวงก่อนมีมีตังค์พอซื้ออยู่พี่ mark mark ที่ซื้อหน่อย
เดี๋ยวดูก่อนแป๊บ
ใกล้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 
เออมีตรงนั้นน่ะแต่มันอยู่ในวง
โอเค
ยู เอ วี นะ
กล่องนี่คืออะไรเอาไม่ได้เลยใช่ปะ
ไม่อาจจะไม่มีก็ได้ ไม่ได้ไม่ได้
โอเค
มีแก๊สแมส
มีละแต่ว่า
ไม่มันบางบางทีอาจจะอาจจะไม่มีคนก็ได้พี่มันมันเปิดไว้งั้นแหละอยู่วง
ไม่หมด
ยู เอ วี
แต่มันแต่มันอยู่ในวงเลยนะทันเดอร์มา
โอเคได้ อย่าไปกลัวเจ้าโยนตังมาเดี๋ยวทีเดียวเลยปุ๊บปุ๊บนิดเดียวนิดเดียวพอไม่ต้องเยอะเอาเก็บมาเก็บมาโยนมานิดเดียวเออนิดเดียว
โอเคไปไปไปเอาไปใช้ก่อน
มัน ไม่รู้ว่านิดขนาดไหนอะ
เอาไปใช้ก่อน
ห้าร้อยก็ได้
เอาไปใช้ก่อนเอาไปใช้ก่อน
ไม่รู้ว่านิดแค่ไหนอะแค่ไหนคือนิด
นิดคือนิดนิดก็คือห้าร้อยพอ
โอ้อันนี้สมรภูมินี้จำได้ไหมตรงนี้
ได้
เฮ้ยสไน
มีมีมี
ข้างบนข้างบนข้างบน
นี่นี่
เอาแล้วเล็งเล็งเล็งสามสองหนึ่งยิง
เอาหัว หัวแตก
โอ้ไม่เล็งกับผมเลยอะ
เอาก็พี่มาพี่มาที่ซื้อนี่แล้ว
พี่ดูอยู่พี่ดูอยู่หัวแตกแม่งก็ยืนนิ่งด้วยนะ
พี่มาที่ซื้อนี่แล้ว เออล่วงไปแล้วนี่
เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวลงลงลงไปหามันเลย
ไม่ไม่นอน
เดี๋ยวพี่ลงไปหามันเลย
โอเคโอเค
ถ้ามันไม่ถ้ามันไม่ชุบนะ
มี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 คนมีคน
เฮ้ย
มีเพื่อนมีเพื่อน
มีเพื่อนมีเพื่อนผมถอยผมถอยมีเพื่อนก็ถอย
นี่ไงล่อลงมาแล้วล่อลงมาแล้ว
ทันเดอร์ พี่เข้าไปหามันน่ะชิบหายแล้วครับ
Your team is in the safe zone.
โอ้โหโยนสโมกยาวเลยมันไปซื้อเหรอไม่ใช่นี่มันหนี
ไม่ซื้อไม่ซื้อหนีอย่างเดียว
ล่อนหนี
โอ้จะขึ้นมาเอาซะหน่อย
เนี่ยปืนปืนอะไรมีอยู่เข้ามาเข้ามา
ลงไปละ กำลังไป
เนี่ยมันมันมี
โยน
กำลัง
เนี่ย
โยนกล้องไว้
กำลังไปฮะโอ้โห
กระสุนบาอะไรตัวเนี้ย
ไหนกระสุนโอเค
ข้างบนข้างบนเดี๋ยวโยนลงไปเดี๋ยวโยนลงไป
เอ่อมีกล่องกระสุนปะ
มีมีมีกล่องกระสุนมี
ซื้อเลย
ไม่กล่องกระสุนมีอยู่
พี่ใช้ลูกซองไฟอ่ะ
โอ้หาหาเก็บแป๊บเดียวไม่ยากหรอกแต่กระสุนผมเต็มแบบสองแม็กอะ
กระสุนอย่างเยอะเลยเอาโยนไว้
เออ
เยอะเกิน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอามา
อุ้ยนี่ของชอบ แฟลช แต่เอาสตันดีกว่าถ้าชาร์จ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องมาดิไอ้ไอ้เมื่อกี้นี่นี่ข้างบนข้างบนข้างบน
ยิงเลยฮะพี่ไม่ได้ใช้สไนครับ
Hostile dropping into the area. Watch the skies.
อู้อุ้ยโอ้โห
เก้ามานี่มานี่มาทางนี้มาทางนี้อ๋อล่วงเหรอเฮ้ยบนหลังคาโอ้โหทัน
ชิบหายแล้ว
มาแล้วอย่างไวเลย
Get to the new
มันล่อนลงมาแหละมันหลังคาเราไง
เออล่อนมาแม่งเอ้ยโห
โอ้โหมุมแม่งโคตรบ้านนี้แม่งไม่ดีเลยราคามันเยอะรูมันเยอะอะ
ผิดคาด
โอ้โหหัวนัดเดียว
That one, but we will be back to finish the job.
โอ้ย
ข้างในเหมือนกัน
ร่องรูมันเยอะว่ะบ้านนี้
Give it to me like.